สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สิ่งของต่อไปนี้ให้นำออกจากห้องนอน เชื่อว่าอัปมงคลทำให้นอนหลับยาก พาเป็นหนี้ ท่านผู้ฟังคะ ฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์ที่สามารถดึงเอาพลังของธรรมชาติที่ดีมาส่งเสริมเรา และลดทอนพลังธรรมชาติที่ไม่ดีที่ติดลบออกไป พลังธรรมชาติที่ดีนั้นมาจากที่ไหน และอยู่ที่ใด ตอบอย่างง่ายๆ มันมาจากสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือบ้าน บ้านที่อยู่อาศัยของเราค่ะ ฉะนั้นถ้าโชคชะตาของคุณเข้มแข็ง ฮวงจุ้ยที่ดีก็จะผลักดันให้ความพยายามของคุณพบกับความสำเร็จที่สูงที่สุด แต่ถ้าฮวงจุ้ยไม่ดีก็จะถ่วงหรือเหนี่ยวรั้ง ไม่ให้คุณบรรลุเป้าหมายดังที่ต้องการได้ แต่ถ้าโชคชะตาของคุณปานกลาง ฮวงจุ้ยที่ดีจะทำให้คุณพบช่องทาง ทำให้คุณเจริญรุ่งเรือง เพราะมันจะให้สภาพแวดล้อมที่ดี สนับสนุนพลังงานที่ดีที่คุณต้องการ แต่ในทางกลับกัน ถ้าฮวงจุ้ยไม่ดี ก็มักทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด ส่งผลในด้านการเงิน การงาน ส่วนชะตาที่ไม่ดีค่ะ และยังต้องอยู่ในสถานที่ที่ฮวงจุ้ยไม่ดี มันจะทำให้คุณอยู่ในสภาพที่เลวร้ายยิ่งขึ้น อาจเจ็บป่วย เกิดอุบัติเหตุ และเกิดปัญหาในชีวิตได้ค่ะ ฮวงจุ้ยคือลมกับน้ำ เป็นสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นค่ะ บ้านและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ย จึงไม่ใช่แค่ที่ว่าหลังพิงเขา ถ้ามีน้ำแล้วจะต้องดีเสมอไป หากแต่ต้องประกอบขึ้นด้วยชัยภูมิที่ตั้งทิศทาง ผังภายใน ธาตุชะตาของแต่ละบุคคล ที่สำคัญก็คือพลังของดาวเก้ายุค ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ วันนี้เรามีความรู้เกี่ยวกับแปดสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรมีในห้องนอน หากมีให้รีบเอาออกทันที ก็จะช่วยส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุขความเจริญ และถูกหลักฮวงจุ้ยค่ะ มาติดตามรับฟังค่ะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการตั้งสิ่งของเกี่ยวกับน้ำไว้ในห้องนอนค่ะ สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนอย่างแรก ที่ไม่ควรมีไว้ ก็คือของเกี่ยวกับน้ำ ไม่ควรนำมาตกแต่งห้องนอนค่ะ เพราะเชื่อว่าจะทำให้เสียทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนจะอยู่ตรงไหน ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะการจัดห้องนอนแบบนี้ นอกจากจะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการเสียทรัพย์ การตกแต่งห้องนอนด้วยตู้ปลา หรือสิ่งของที่เกี่ยวกับน้ำ จะทำให้เรานอนหลับไม่เต็มที่ค่ะ หรือแม้ว่าจะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับน้ำก็ไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะคลื่นและการไหลของสายน้ำ แสดงถึงความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่สงบหยุดนิ่ง จึงส่งผลเสียต่อฮวงจุ้ยห้องนอนและการนอนหลับของเราค่ะ สอง ห้ามติดกระจกไว้ปลายเตียง กระจกเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีบทบาทสำคัญต่อฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย และฮวงจุ้ยห้องนอน โดยเฉพาะกระจกเงาค่ะ ที่ปัจจุบันนิยมนำมาใช้ในการตกแต่งบ้าน ตกแต่งคอนโดกันมากขึ้น เพราะคิดว่าจะทำให้พื้นที่นั้นดูกว้างขึ้นได้ แต่การตกแต่งห้องนอนด้วยกระจกเงานั้น ต้องคำนึงถึงการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนคอนโดด้วย ยิ่งถ้าใครที่ชอบใช้กระจกเงา เพื่อส่องดูความเรียบร้อยในการแต่งตัว ก็มักจะใช้กระจกเงาบานใหญ่ แต่แค่การจัดห้องนอนด้วยกระจกเงาบานเล็กๆ ก็ส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอนได้แล้ว โดยเฉพาะการวางกระจกไว้ปลายเตียง จะส่งผลให้คุณนอนไม่หลับ จนกระทบถึงชีวิตคู่ หรือมีปัญหาเข้ามา หากจำเป็นจริงๆ กระจกเงาในห้องนอน จะต้องไม่ส่องมาที่เตียงนอนเด็ดขาดค่ะ และเวลาที่นอนก็ต้องมองไม่เห็นเงาสะท้อนในกระจกด้วย วิธีแก้ หากเป็นกระจกที่สามารถย้ายได้ ก็ควรที่ย้ายออกไปให้อยู่ที่ตำแหน่งอื่น หรือถ้าย้ายไม่ได้ ก็ให้นำผ้ามาคลุมกระจกไว้ค่ะ สาม หลีกเลี่ยง การจัดวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปลายเตียง สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วก็ไม่เชิงว่าห้ามนำมาไว้ในห้องนอนเลยเสียทีเดียวค่ะ โดยไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อทุกๆศาสนา การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนในข้อนี้ต้องทำอย่างระมัดระวัง ต้องไม่วางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในทิศปลายเตียง เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพอย่างร้ายแรง อีกอย่างที่สำคัญคือความเชื่อที่ไม่เหมาะสมในการแต่งห้องนอนด้วยเทวรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพราะห้องนอนเป็นห้องที่เราใช้ในการพักผ่อน หรือทำกิจวัตรส่วนตัว การจัดห้องนอนโดยนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในห้องนอน ในบางกรณีจึงไม่สมควรตามฮวงจุ้ยห้องนอน โดยเฉพาะห้องนอนคอนโด ซึ่งเข้าใจว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ บางทีต้องใช้งานพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทางที่ดีหากมีชั้นวางหรือมีตำแหน่งอื่นๆในคอนโดที่สูง และสามารถวางได้ ก็ควรหลีกเลี่ยงนำมาไว้ในบริเวณที่นอนค่ะ สี่ หลีกเลี่ยงการนำต้นไม้มาไว้ในห้องนอนค่ะ หลายๆคนอาจเคยได้ยินหรือเรียนกันมาอยู่แล้วว่า ต้นไม้จะคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในเวลากลางคืน แม้ว่าจะเป็นคนรักธรรมชาติ ชอบพื้นที่สีเขียวมากแค่ไหน ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะแต่งห้องนอนคอนโด ด้วยการนำต้นไม้มาวางค่ะ ที่สำคัญคือการจัดวางตำแหน่งในห้องนอน แล้วนำต้นไม้มาวางใกล้เคียงกับเตียง ยิ่งไม่ดีต่อฮวงจุ้ยห้องนอนค่ะ เพราะต้นไม้นั้นเป็นตัวแทนของพลังหยางตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งถือเป็นพลังร้อน ทำให้ส่งผลกระทบถึงการนอนของเจ้าของห้องนอนด้วย เป็นการจัดห้องนอนที่ไม่ดี แต่ถ้าหากจำเป็นต้องมีต้นไม้และไม่มีพื้นที่ในการจัดห้องนอนตำแหน่งอื่นแล้วจริงๆ ก็ต้องหาที่วางต้นไม้ โดยให้พ้นสายตาของเราในขณะที่อยู่บนเตียงค่ะ สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของฮวงจุ้ยห้องนอนมาก อย่างน้อยการได้รับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้ในตอนนั้นก็ส่งผลต่อสุขภาพอยู่แล้วค่ะ ทางที่ดีจึงควรนำไปวางในตำแหน่งอื่นๆจะดีกว่า ห้า ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมานอนบนเตียง เราเข้าใจว่าคนรักสัตว์ทุกคนอยากพาสัตว์เลี้ยงมานอนบนเตียงเป็นธรรมดาค่ะ แต่ผลการวิจัยของคลินิกมาโยจากสหรัฐอเมริกาพบว่าผู้ที่นอนบนเตียงเดียวกับสัตว์เลี้ยงมีปัญหาการนอนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุก็เพราะหมาและแมวมักส่งเสียงรบกวนหรือเดินวุ่นวายในขณะที่เราหลับ อาจทำให้เจ้าของสะดุ้งกลางดึกหรือนอนไม่หลับสนิทจนมีอาการสลึมสลือหรืออ่อนเพลียในตอนเช้าได้ ฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงดีกว่าค่ะ หรือถ้าหากแยกมุมที่นอนให้แล้ว แต่สัตว์เลี้ยงก็ยังมาป้วนเปี้ยนบนที่นอนเรา ก็เลี้ยงไว้นอกห้องจะดีกว่า เพื่อช่วยให้การนอนหลับได้สนิทขึ้น ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพของตัวคุณเองด้วยค่ะ หก ห้ามวางโต๊ะทำงานไว้ในห้อง อย่าลืมนะคะว่า ห้องนอนไม่ใช่ห้องทำงาน หากตอนนี้ใครมีโต๊ะทำงานอยู่ในห้องละก็ ควรรีบย้ายออกโดยด่วนค่ะ เพราะห้องนอนเป็นสถานที่เพื่อการพักผ่อน การมีโต๊ะทำงานตั้งไว้ในห้องนอน จะทำให้เรารู้สึกว่าเราพักผ่อนไม่เต็มที่ เช่นบางคนมีงานค้างอยู่ พอตาเหลือบไปมองโต๊ะ ก็พานให้คิดถึงเรื่องงาน จนไม่ได้พักผ่อนซะอย่างนั้น แต่ถ้าบ้านใครมีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้จริงๆ ก็ควรวางโต๊ะทำงานให้ห่างจากเตียงนอนมากที่สุด และหาผ้ามาคลุมเมื่อไม่ได้ใช้งาน เพื่อให้ห้องนอนเป็นที่พักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ เจ็ด กองหนังสือเก่าๆ ให้เอาออกไป สำหรับบางคนที่วางกองหนังสือหรือนิตยสารไว้ทั่วห้อง เพราะตั้งใจว่าจะอ่านเมื่อมีเวลาว่าง แต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็ไม่ได้หยิบมาอ่าน เพราะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น หรือไม่เรื่องที่อ่านก็ไม่น่าสนใจแล้ว จนทำให้ห้องนอนมีหนังสืออยู่เต็มไปหมด ส่งผลให้เรารู้สึกไม่ได้รับการพักผ่อนเต็มที่ แถมเสี่ยงสะดุดหนังสือ หกล้ม กลายเป็นจุดสะสมฝุ่นอีกต่างหากค่ะ ดังนั้นถ้าตัดสินใจว่าไม่อ่านแล้ว ให้รีบเคลียร์หนังสือออกจากห้องนอนไปไว้โต๊ะทำงานหรือห้องรับแขกดีกว่าค่ะ แปด เสื้อผ้าที่ไม่ใส่เต็มตู้ให้เอาออกค่ะ หลายคนมักเกิดอาการเสียดายเมื่อเห็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่เต็มตู้ แต่ก็ตัดใจทิ้งไปไม่ได้ รู้หรือไม่ว่าตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีค่ะ เพราะการที่ยังเก็บเสื้อผ้าเก่า หรือเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่เต็มตู้ เป็นการปิดกั้นโอกาสใหม่ๆ ไม่ให้เข้ามา ฉะนั้นถ้าเรามีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้ว ก็ควรเคลียร์ออกเพื่อเปิดช่องว่างต้อนรับสิ่งใหม่ๆ โดยจะนำไปทำเป็นผ้าขี้ริ้ว หรือบริจาคสร้างบุญกุศลก็ได้ค่ะ หก วิธีจัดห้องนอนให้ร่ำรวยสุขภาพดีตามหลักฮวงจุ้ย เมื่อได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของที่ไม่ควรมีไว้ในห้องนอนแล้ว ลำดับต่อไปมารับฟังวิธีการจัดห้องนอนให้ร่ำรวยสุขภาพดีตามหลักฮวงจุ้ยค่ะ หนึ่ง เตียงไม่ควรอยู่ตรงกับประตูทางเข้า ประตูทางเข้าห้องนอนเปรียบเสมือนประตูทางเข้าของโชคลาภค่ะ ดังนั้นจึงไม่ควรหันหัวเตียงหรือปลายเตียงไปทางประตูห้องนอน เพราะทำให้ขัดโชคลาภที่จะเข้ามา หากย้ายไม่ได้ก็ควรหาฉากหรือสิ่งของมากั้นไว้ หรือจะนำลูกแก้วฮวงจุ้ยห้อยไว้บนหัวนอนก็ได้ค่ะ สอง เตียงไม่ควรอยู่ติดกับห้องน้ำ หากเตียงนอนอยู่ใกล้กับห้องน้ำ จะทำให้สุขภาพไม่ดีค่ะ เนื่องจากห้องน้ำเป็นที่ขับถ่ายของเสีย จึงเป็นแหล่งพลังงานลบ อีกทั้งห้องน้ำมีความชื้น ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ ทางที่ดีควรตั้งเตียงนอนให้อยู่ห่างจากห้องน้ำ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรหันปลายเตียงเข้าหาห้องน้ำแทน สาม เตียงไม่ควรอยู่ใต้แนวคาน คานเปรียบเสมือนพลังงานที่จะกดทับเราตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นหากเราตั้งเตียงไว้ใต้คาน จะทำให้สุขภาพไม่ดี เพราะจะได้รับพลังงานที่ไม่ดีจากเหลี่ยมของคานอยู่เสมอค่ะ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรทำฝ้าเพดานปิดกั้นแทน เพื่อลบเหลี่ยมของคานออกไป สี่ ไม่ควรหันหัวนอนไปทิศตะวันตก ตามความเชื่อโบราณ ทิศตะวันตกเป็นทิศของคนตาย เป็นทิศแห่งความโชคร้าย จึงไม่ควรหันหัวนอนไปทางทิศนั้นค่ะ ส่วนทิศอื่นๆ สามารถหันได้ ทิศตะวันออกจะช่วยทำให้ประสบความสำเร็จ ทิศเหนือทำให้การงานเจริญก้าวหน้า ทิศใต้ส่งเสริมในเรื่องชื่อเสียงและเกียรติยศ ห้า หัวเตียงควรชิดกับผนังกำแพงค่ะ หัวเตียงที่ชิดกำแพงหรือวัสดุที่มีลักษณะปิดทึบ จะช่วยเสริมความมั่นคงแข็งแรงให้แก่เจ้าของบ้าน ทั้งกำแพงยังช่วยกักเก็บพลังงานดี ผู้ที่นอนโดยมีหัวเตียงติดกับกำแพง จึงได้รับพลังงานที่ดีอยู่เสมอค่ะ แถมยังช่วยลดการสะสมของฝุ่นและเชื้อโรคด้วย หก ไม่ควรเก็บของไว้ใต้เตียง การเก็บของไว้ใต้เตียงจะไปขัดขวางพลังงานที่ดี ไม่ให้หมุนเวียนผ่านไปได้ แถมยังเป็นแหล่งสะสมฝุ่นและเชื้อโรคอีกมากมายค่ะ ทำให้สุขภาพไม่ดี ควรเลือกเก็บของไว้ใต้เตียงที่มีลิ้นชัก ปิดมิดชิด ก็จะช่วยแก้ไขได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ